สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราค่ะ กัมพูชาส่งออกข้าวสาร และก็ยางพาราช่วงมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมกว่า สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์นะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่ายางพาราที่ส่งออกจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับกรุงพนมเปญนะคะ ประเทศกัมพูชาทำรายได้จากการส่งออกข้าวสารและก็ยางพาราแห้งรวมกว่า สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมของปีนี้ค่ะ สหพันธ์ข้าวแห่งกัมพูชารายงานว่ากัมพูชาส่งออกข้าวประมาณ สามแสน ตันนะคะ ไปยัง หกสิบสาม ประเทศและภูมิภาคในช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้ค่ะ ซึ่งสร้างรายได้มากกว่า สองร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ จีนยังคงเป็นผู้ซื้อข้าวข้าวสารกับกัมพูชารายใหญ่ โดยกัมพูชาส่งออกข้าวสู่จีนในช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสอง ตันค่ะ ซึ่งสร้างรายได้รวมนะคะ สี่สิบหก กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งขณะเดียวกันนะคะ กรมยางพาราของกัมพูชารายงานว่ากัมพูชาส่งออกยางพาราแห้งในช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ตันนะคะ เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสี่สอง จาก หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตันในช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ ซึ่งกัมพูชาได้ทำรายได้จากการส่งออกยางพาราแห้งในช่วง ห้า เดือนแรกในปีนี้ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เพิ่มขึ้นมาร้อยละ เจ็ดจุดสี่ นะคะ อันนี้ก็คือกัมพูชามีการส่งออกข้าวแล้วก็ยางพารานะคะ ซึ่งมีการเพิ่มขึ้นมากนะคะในช่วงนี้หรือว่า ห้า เดือนแรกนะคะสำหรับกัมพูชาที่ส่งออกยางพาราค่ะ